โอเค วันนี้ป้าไปจ่ายตลาดมาได้อะไรมาบ้าง
ได้ทุกอย่างเจ้าค่ะ
ทุกอย่าง
เสบียงพรุ่งนี้
เสบียงพรุ่งนี้ผลไม้
ช่วย
ผัก มีด้วย โอ้โห
นี่หลวงพี่พรุ่งนี้ให้ป้าแต๋วนึ่งให้ ไม่ทำแล้วยำปลากระป๋อง
ปลาอะไรนี่
ปลาตาเดียวปลาอะไรล่ะที่นี่เขาเรียกตาบลู
โอ้ โอ้
ตาบลู
ไปจ่ายตลาดมา
ลิ้นไม่ไปลิ้นรักบ้านเกิด
ถวายพระ
ลิ้นอยู่ที่อีสานหมด
โอ้ได้ของมาเยอะแยะ
รักสัตว์
เออ
นี่
นี่ปลา
ปลาทะเลทั้งนั้น
ทะเลอุ้ยตัวโตเนาะโยมป้า
เดี๋ยวโยมไปเดือนหน้ายิ่งโตกว่านี้อีก
เออ
ที่สลัดอ่ะ
เออ
เนี่ยปลาพวกนี้เยอะมากกิโลกิโลของกิโลเบบี้ก็ลูก
คู่กัน อันนี้ใช้เวลาทำนานไหมนี่
ว่าอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเอาเข้าตรง พี่ทำไปดู อันนี้ได้ไหมหรือว่าเข้าตรงกลาง
โอ้เออ
โรยหน้า
เข้าตรงกลางก็ได้แล้วก็เอานี่ ประคองไว้ข้างๆหน้าเนี่ย
พอไหม
จับออกมาให้หน่อย นานแหละแล้วอันนี้โอเค
คนพี่พลอยเขากินใช่ไหมพี่พลอยเขากินได้
คนประเทศเราก็กิน คนประเทศเรา
ในยูทูบก็ยังกิน
คนประเทศเราเขาแห้งแล้งกว่า นึกว่าอุดมสมบูรณ์ ดินแดงๆบ้านเขาน้ำท่วม
รถใครมา
แล้ว นี่แหละ
ไปที่ลูกชิ้นเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเขาไม่ชอบ
สัมมาอรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัป
มือหลังภาพแล้ว
หลังภาพหลังภาพ
สาธุ
ความปรารถนาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาอุปถากไปทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าอุทิศส่วนธรรมเทอญ
สาธุ
โมทนา
วันนี้ป้าเสรี มา <laughs> ติดไฟให้ นี่เลย เป็น ไฟแบบ LED แบบยาว 50 เมตร ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห ดีมากเลย จะเป็นแบบ หุ้มอย่างดี ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นแบบเปลือย แต่ว่าอันนี้เขาหุ้มพลาสติก ดีมากเลย นี่ สุดยอดเลย ยาวมาก โอ้โห ก็จะติด ดีมากเลย
ตัวนี้มันน่าจะ work นะพี่
แต่ก่อนมันเปลือยใช่ไหมอันนี้มันหุ้มพลาสติกอย่างดีเลย
โอ้แต่ก็สบายเลย
นี่หุ้มแบบ พัฒนามากเลยทุกวันนี้
ระบบดีมากเลย
แกบอกว่าจะติดเป็นปลั๊กเดียว
อืม
คือเปิดอันเดียวแต่ก่อนเปิดสองอันใช่ไหมแกจะเปิดอันเดียว
เปิดยาวยาวเลย
ยาวเลย เปิดได้ละตรงนั้นเอามีดกันออก
อ๋อผมก็พยายามงัดอยู่เมื่อกี้ เราไม่ต้องการส่งล่าง
ไม่ต้อง
Around here
Yeah, 50 meters.
enough
In 50 meters.
อ๋อ 50 เมตร
รอบไหม
ก็น่าจะเหลืออยู่
อ๋อ
คิดว่า50 เมตร
50 เมตรนะ
อันนี้ก็อันนี้วันนี้10โอ้ยเหลือประมาณ10 เมตรครับเหลือ
คือห้องรอบพระประธานมันเสียแกทำให้ได้ไหมถามแกหน่อย รอบพระ ประธานนะ
See the meditation hall around the Buddha
Yeah. Yeah.
right is broken. You can if it's
แบบนี้แหละ
enough here you can
Yeah.
install it there.
Only one thing. It's only one
อ๋อ
connection for that.
We have one
But I can order one, but I don't know how much I use.
อ๋อ
Okay
เออเออเออ เออ
We see, and then I have to order
โอเค
this
เออเออ
one extra.
คือมันอันเนี้ย
อันละตัว
พี่เข้าใจใช่ไหม
เออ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  แต่ว่าข้างล่างมันมีอยู่มั้งอุปกรณ์พวกนี้เต็มเลยนะ
มันต้องไม่ตัวเนี้ยต้องถ่วงมันอ่ะ
อ๋อต้องตัวของมันเออเออ
ต้องเขาว่ามีหนึ่งอันต่อหนึ่งม้วนถ้าจะติดต้องเขาต้องออเดอร์ตัวนี้
เออ อืมต้องไปซื้อมาอีกอืม โอเคโอ้โห ดีมากเลย แบบสายมันแบบทันสมัยมากเลยทุกวันนี้
นี่ใส่
If it's enough, it's no problem.
เออ
Yeah.
Only one thing, I have to buy something extra.
โอ้ย
Because when I cut this,
อืม
I need a power socket
อ่า
for that.
โอเค เขาบอกไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาซื้อมาทำใหม่เขาต้องทำสเต็ปเดียวกันทำเป็นกระท่อนกระแท่นไม่ได้เขาบอก
อ่า เออ
ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเขาต้องสั่งใหม่อุ้ยน้ำมาจากไหนเจ้าคะ
อ๋อ อ่าอา อ๋อบันไดมันอยู่ข้างนอกเอาบันไดมา
อ๋อเดี๋ยวโยมไปหาผ้ามาเช็ด
โอเค เก็บไว้นู่นเก็บ
เจ้าค่ะ
อืม น่าจะติดเร็วอยู่นะ
เขาบอก
ดูท่าทางเออไม่นาน
ไม่พอไม่เป็นไรที่นู่นเดี๋ยวเขาซื้อมาใหม่
น่าจะพออยู่นะยมบาท
ต้องดูก่อน
อืม
เขาไม่ต้องการตัดต่อเขาบอก รู้ด้วยโยมเจอกล่องมรดกเขาแล้ว
อ๋อ
เจอกล่องสมบัติเขาแล้ว
<laughs> สำหรับทาสีแต่ก่อนทาสีห้องนี้ไง
เจ้าค่ะ
ก็เลยไม่ได้เอาไปด้วย อืม ต่อไปจะสว่างไสวัยแล้ว หลังจากมืดมา เป็นปีหลายปีแล้วนะ <laughs> มืด
ดวงโยมก็สว่างไปด้วย
เออ จะเสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง
ใกล้จะเสร็จแล้ว
รวดเร็ว ไปตามขอบสวยแล้ว นี่เลย อื้อหือ ฝีมือ เหลืออีกตั้ง เยอะ <laughs> อืม